สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเจ๊ฟ้าเกมส์สล็อตนะทุกคนนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะคะ The Slot Father นะคะเดี๋ยวเราคลิกเข้าเกมกันนะนี่ค่ะหน้าแรกเพื่อนๆสามารถอ่านทำความเข้าใจเกมได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราคลิกเข้าเกมค่ะ ตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะเราต้องตั้งค่า bet ก่อนเล่นนะทุกครั้งนะคะเราต้องดูดีๆนะคะถ้าเราไม่ดูหมุนๆไปเงินหมดเลยนะทุกคนนะ bet สูงสุดเกมนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะทุนของเราประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ bet ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนนะแล้วแต่ทุนของเรานะคะอยู่ที่ทุนของเรานะ spin ค่ะ spin เหมือนเดิมค่ะ max bet ก็นะคะ รอบเดิมพันสูงสุดนะทุกคนนะโอ้นี่ทุกคนรอบแรกบวกมาแล้วค่ะได้ free spin ฟรีด้วยนะนี่ ดูค่ะได้รถสีฟ้านะคะรถบรรทุกสีฟ้าสามคันได้ free spin ฟรีเลยนะโอ้ดูสิคะรอบแรกบวกมาแล้วสามร้อยนะคะได้ free spin ฟรีอีกเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะได้ free spin ฟรีกี่รอบค่ะ แปดรอบเลยนะทุกคนนะเรารอรับตังค์อย่างเดียวค่ะเขาก็จะหมุนฟรีนะเราดูอย่างเดียวเลยค่ะว่าจะบวกเท่าไหร่ แปดรอบเลยนะเราไม่ต้องไปซื้อรอบหมุนให้เสียตังค์เลยนะคะลุ้นในเกมก็ได้นะลุ้นโบนัสในเกมนะคะ ไม่บวกเลยอะทุกคนห้ารอบผ่านไปแล้ว โหจะหมดแล้วนะทุกคนนะยังไม่บวกเลย รอบสุดท้ายแล้วนะคะอ้าว บวกมาแล้วค่ะห้าร้อยรอบสุดท้ายแล้วนะ อืมยังดีค่ะทุกคน ยังบวกมานะคะ อ่าได้โบนัสมาด้วยนะสองร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ บวกมาเจ็ดร้อยห้าสิบนะโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนดู ได้ free spin ฟรีนะคะบวกมาแถมจบ free spin ฟรีนะ ได้โบนัสอีกสองร้อยห้าสิบเห็นไหมคะเจ็ดร้อยห้าสิบบวกมากำไรเรามาแล้วค่ะหนึ่งพันโอ้โหรอบแรกกำไรมาแล้วหนึ่งพันถ้าเล่นต่อต่อไปกำไรจะมาเท่าไหร่ล่ะทุกคนเห็นไหม เพื่อนเพื่อนลองไปเล่นได้นะคะอย่าลืมนะทุกคนนะมือใหม่นะคะทำความเข้าใจเกมก่อนนะเล่น bet น้อยๆก่อนนะ แล้วค่อยเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพิ่ม ขึ้นทีละ น้อยๆนะทุกคนนะอย่าไปเล่นแบบเยอะๆหมดตัวเลยนะทุกคนนะถ้าเรายังไม่รู้จักเกมนะคะว่าโบนัสมันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรา spin ให้ดูอีกสักสองสามรอบนะทุกคนนะนี่ค่ะ นี่นะคะเกมนี้ก็มี free spin ฟรีนะคะลุ้นรถบรรทุกนั่นแหละค่ะสามอันนะคะเพื่อจะได้ free spin ฟรี ไม่พอนะโหขาดอีก อันเดียวเองก็จะได้ free spin ฟรีเห็นไหมบวกมาสองร้อยห้าสิบนะคะ ต้องได้สามอันนะ ถึงจะได้ free spin ฟรีนะทุกคนนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะเกม Slot Father นะคะกำไรเราก็ได้แล้วนะทุกคนนะไม่มากนะคะ ไม่หวังมากค่ะ ทุกคนเราเก็บไปทีละน้อยๆนะคะ เราต้องรู้จักพอนะ นี่ค่ะ ได้กำไรมาแล้วแปดร้อยกว่าบาทก็ถือว่าได้กำไรนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วอะทุกคนนะสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันวันพรุ่งนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากเล่นเกมนะคะ ก็ add ไลน์มานะคะ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปดแปด นะคะ หรือว่ากดตามลิงก์ด้านล่างนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ